อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์สลามไปยังนักเรียนชั้นป .สาม ทุกคนนะคะ นักเรียนค่ะวันนี้ยิ้มต้อนรับกันเลยเนาะอ่ายิ้มต้อนรับกันเลยยังไงเป็นยังไงบ้างคะไม่ได้เจอกันหลายวันแล้วสำหรับคลิปการสอนภาษาอังกฤษของครูเดีย วันนั้นเราไปจบกันที่เรื่องของการทำแบบฝึกหัดท้ายบทใช่ไหมคะและก็การอ่านประจำบทที่สองใช่ไหมคะวันนี้มาขึ้นบทที่สามแล้วค่ะ นักเรียนคะสำหรับวันนี้ขึ้นบทที่สามแล้วเนาะเดี๋ยวครูเดียจะให้นักเรียนชม วิดีโอ PowerPoint เป็นงานนำเสนอนะคะเกี่ยวกับบทที่สามประมาณห้าสไลด์เดี๋ยวชมไปพร้อมกับครูเดียนะคะนักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ยคือเรายังเรียนอยู่ในหนังสือเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะส่วนงานนำเสนอใน PowerPoint เนี่ยก็มาจากในหนังสือเหมือนกันมาจากในหนังสือเหมือนกันนะคะนักเรียนสามารถเปิดหนังสือในบทที่สามได้เลยนะคะเปิดเปิดในหนังสือบทที่สามแล้วก็เปิดหน้าถัดไปในหน้าที่ สี่สิบหก ได้เลยนะคะในหน้าที่สี่สิบหกนะคะเดี๋ยวจะมีเรียนในหน้าที่สี่สิบหกแล้วก็หน้าที่สี่สิบเจ็ดในหนังสือโอเคไหมคะวันนี้มาเต็มจอเลยดึงดูดความ ดึงดูดความสนใจของนักเรียนนิดหนึ่ง <laughs> นะเดี๋ยวไปชม PowerPoint กันนะคะ สำหรับส่วนของหน้านี้นะคะเป็นการแนะนำว่าตอนนี้ถึงบทที่สองแล้วชื่อหนังสือที่เราเรียนอยู่นะคะชื่อว่า New Express English อ่าเผื่อว่ามีคนถามนักเรียนว่านักเรียน หนูเนี่ยเรียนหนังสือภาษาอังกฤษใช้หนังสือชื่อว่าอะไรเอ่ยนักเรียนก็ต้องสามารถตอบได้นะคะว่าหนังสือที่นักเรียนใช้อยู่เนี่ยชื่อว่า New Express English ทรี อ่าชื่อหนังสือว่า New Express English ทรี อ่าเป็นของบริษัท สถาบันพัฒนาคุณภาพชีวิชาการหรือชื่อย่อว่าพวนี่เป็นชื่อของบริษัทที่ว่าจัดทำหนังสือให้นักเรียนนะคะเป็นสถาบันที่ว่าจัดทำหนังสือเล่มนี้เพื่อนักเรียนได้เรียนเนาะอ่ะไปสไลด์ต่อไปเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นชื่อบทนะคะจะเป็นชื่อบทนักเรียนตั้งใจฟังนะคะเดี๋ยวจะมีเสียงอาการอ่านภาษาอังกฤษชื่อบทให้ฟัง
Unit three. Whose purse is it?
Unit three Whose purse is it ใช่ไหมคะ Whose purse is it อ่า Unit three แปลว่าอะไร Unit แปลว่าบท three แปลว่าสามแปลว่าบทที่สามชื่อเรื่องคือ whose นะคะออกเสียงว่า whose purse is it whose purse is it นี่คือประโยคคำถามค่ะเพราะอะไรเพราะมีเครื่องหมาย question mark และก็ขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า whose คำว่า whose คำนี้นะคะ W H O S E whose แปลว่าของใครค่ะของใครถ้านักเรียนเห็นสิ่งสิ่งของหรือว่าอะไรก็แล้วแต่วางอยู่อย่างเงี้ยถ้านักเรียนอยากถามว่าสิ่งนั้นเป็นของใคร หรือว่า กระเป๋าชิ้นนี้อันนี้เป็นของใครอะไรประมาณนั้น เก้าอี้ตัวนี้เป็นของใคร นักเรียนต้องขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า whose คำนี้ค่ะ W H O S E whose แปลว่าของใคร ใช้ขึ้นต้นประโยคคำถามที่จะถามว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นของใคร อย่างประโยคตัวอย่างนี้นะคะ หรือชื่อของบทนี้นะคะก็คือ whose purse อ่ะ whose purse is it ตรงนี้นะคะ จะแปลว่ากระเป๋าใส่เหรียญใบนี้ของใคร กระเป๋าใส่เหรียญใบนี้ของใคร โอเคไหมคะ ชมสไลด์ต่อไปค่ะ
First try.
Number one, listen and say.
Look, there's a purse under the bench.
สำหรับหน้านี้นะคะ จะอยู่ในหน้าที่ สี่สิบหก นะคะ อยู่ในหน้าที่ สี่สิบหก ในหนังสือนักเรียนนะคะ นักเรียนจะไม่ดูก็ได้ จะดูจากในสไลด์หน้าจอนี้เลยก็ได้นะคะ หน้านี้จะเป็น first time นำเข้าสู่บทเรียน อันแรกเลยเขาบอกว่า listen and say ฟังแล้วก็พูด ฟังแล้วก็พูดอะไรคะ Look there's a purse under the bench. Look there's a purse under the bench แปลว่าอะไรเอ่ย Look แปลว่ามองดู ดูนั่นสิอ่านี่เด็กผู้ชายเป็นคนพูดนะ พูดว่า look ดูนั่นสิ there's a purse under the bench มีกระเป๋าใส่เหรียญ กระเป๋าสตางค์ใบเล็กอะค่ะใส่เหรียญ อยู่ด้านล่างม้านั่ง ตรงนั้นคือม้านั่งนะคะ ไม่ใช่เก้าอี้ธรรมดานะ คือ bench ก็คือม้านั่งม้าตัวยาวที่ว่าได้นั่งได้หลายคนนะคะ ม้านั่ง There's a purse under the bench นักเรียนดูตรงนี้นะคะ There's แปลว่ามี There's แปลว่ามี a purse แปลว่ากระเป๋าใส่เหรียญนะคะ under แปลว่าด้านล่างหรือว่าด้านใต้ ข้างใต้ข้างใต้ ข้างล่าง the bench นะคะ มีกระเป๋าใส่เหรียญอยู่ด้านล่างม้านั่ง เอนะคะ เดี๋ยวไปสไลด์ต่อไปค่ะ อ่า สไลด์ต่อไปก็อยู่ในหน้า สี่สิบหกนั่นแหละค่ะ อยู่เป็นภาพต่อไปด้านล่างเนาะ
It is a red purse. Whose purse is it?
I don't know. Let's take it to the teacher.
อ่า เด็กผู้หญิงก็เดินไปหยิบกระเป๋าและพูดขึ้นว่า เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ เดินไปหยิบกระเป๋าและพูดขึ้นว่า It's a red purse. Whose purse is it? นะคะ นี่ตัว I หายไปนิดนึงเนาะ It's a red purse. Whose purse is it? นะ มันคือกระเป๋าใส่เหรียญสีแดง นี่คือประโยคบนนะคะ เป็นประโยคบอกเล่านะคะ เป็นประโยคบอกกล่าวธรรมดาว่า It's a red purse. มันคือกระเป๋าใส่เหรียญสีแดง ต่อไปเป็นประโยคคำถามค่ะ Whose purse is it?
อันนี้คือชื่อบทเลยเนาะประโยคนี้คือชื่อบทเลยนะนักเรียนค่ะ กระเป๋าใส่เหรียญใบนี้ของใคร กระเป๋าใส่เหรียญใบนี้ของใคร นี่คือประโยคคำถาม ที่เด็กผู้หญิงถามเด็กผู้ชายที่มากับเขา ต่อไปเด็กผู้ชายก็ตอบว่า I don't know ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันคำว่า I don't know เนี่ยนักเรียนสามารถเอาไปใช้ได้เลยในชีวิตประจำวันนะคะ I don't know ฉันไม่รู้ ไม่รู้นะ ฉันไม่รู้ ต่อไปประโยคต่อไปค่ะคำว่า I don't know เนี่ยเป็นประโยคบอกเล่า เป็นการพูดธรรมดานะคะ ต่อไป let's take it to the teacher. Let's take it to the teacher. Let's take it to the teacher. อ่าเด็กผู้ชายคนนี้ก็เลยบอกว่าคำว่า let's คำนี้นะคะนักเรียนถ้านักเรียนเห็นเนี่ยจะแปลว่าการเชิญประประมาณว่าเป็นประโยคใช้ในการเชิญชวน let's take ตรงนี้ก็คือว่าเอาไปให้คุณครูกันเถอะ เนี่ยนำกระเป๋าใบนี้เอาไปให้คุณครูกันเถอะเพื่ออะไรคะนักเรียน เพื่อให้คุณครูประกาศหาเจ้าของหรือเปล่า เดี๋ยวเราดูในสไลด์ต่อไปนะคะ ก็คือหน้าต่อไปหน้าที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะในหนังสือนักเรียนนะ หน้าที่ สี่สิบเจ็ด ในหนังสือนักเรียนนะคะ
Look at this, students. Whose purse is this?
That is Penny's purse.
อ่าพอมาถึงในห้องเรียนปุ๊บคุณครูก็พูดว่า look at these students. Whose purse is this? นะครูก็บอกว่านักเรียนดูนี่หน่อย ดูนี่หน่อย ดูที่ในมือครูหน่อย Look at these students. นักเรียนดูนี่หน่อยนะคะ นี่คือเป็นประโยคบอกเล่าธรรมดา ต่อไปครูก็พูดต่อว่า Whose purse is this? Whose purse is this? เมื่อกี้ is it ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้คุณครูใช้คำว่า this เพราะว่ากระเป๋ามันอยู่ในมือคุณครู อยู่ใกล้มือคุณครู จะใช้ it ก็ได้ใช้ this ก็ได้ แต่คุณครูใช้ this Whose purse is this? นี่คือกระเป๋าใส่เหรียญของใคร นี่คือกระเป๋าใส่เหรียญของใคร อ่า แล้วมีเด็กผู้หญิงคนนึงลุกขึ้นแล้วบอกว่า That is Penny's purse. That is Penny's purse. นั่นคือกระเป๋าใส่เหรียญของเพนนี เพนนีนี่คือชื่อคน ชื่อคนเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าเพนนี purse ก็คือกระเป๋าใส่เหรียญใบนั้น ทำไมเขาใช้คำว่า that ถ้าใช้คำว่า this กระเป๋าอยู่ใกล้ตัวครู ครูเป็นคนพูด แต่เด็กคนนี้ใช้คำว่า that เพราะอะไร เพราะว่าเด็กคนนี้อยู่ไกลจากกระเป๋าใบนี้มาก เขาเลยใช้คำว่า that That is Penny's purse. นั่นคือกระเป๋าใส่เหรียญของเพนนีอ่าโอเคไหมคะนักเรียนคะนี่คือสไลด์การนำเสนอการสอนนะคะ หน้าที่ สี่สิบหก กับที่ สี่สิบเจ็ด เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะกลับไปดูกันในหนังสือต่อนะคะ ไปดูกันในหนังสือต่อเนาะ แต่ในหนังสือตรงเนี้ยเดี๋ยวครูจะให้ดูตรงนี้นะคะ ด้านหลัง ด้านหลังก็คือภาคผนวกด้านหลังเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวครูเปิดนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ หลายคนแหละรู้ว่าด้านหลังตรงนี้ ครูก็แนะนำไปแล้วตั้งแต่ป สอง เนาะว่าด้านหลังตรงนี้จะมีคำศัพท์อยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นคำศัพท์แต่ละบทที่ใช้เรียนในแต่ละบท งานในครั้งแรกของบทที่สามครั้งนี้นะคะครูอยากจะให้นักเรียนเนี่ยอ่านคำศัพท์เหล่านี้อะค่ะ คนละสองรอบ อ่านนะคะ อ่านเฉยๆ อ่านเฉยๆ นักเรียนรับอามานะจากครูไปนะคะ นักเรียนอ่านคำศัพท์เหล่านี้เฉยๆ คนละสองรอบ อ่านไม่ยากค่ะ สะกดทีละคำ พอสะกดปุ๊บ ให้นักเรียน อ่านคำอ่านของมันแล้วก็แปลด้วย เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังในเบื้องต้น คำที่หนึ่ง A B O U T about แปลว่าเกี่ยวกับ ข้อสอง A N I M A L animal สัตว์ ข้อสาม B A G bag กระเป๋า นักเรียนสามารถอ่านได้เหมือนครูแบบนี้ไปเลยนะคะ ข้อคำที่สี่ B A L L O O N balloon ลูกโป่ง คำที่ห้า B E N C H bench เห็นไหม จำคำนี้ได้ไหมคะ เมื่อกี้ที่เราใช้ในในประโยคอะค่ะ ว่ากระเป๋าวางอยู่ใต้ม้านั่งก็คือคำว่า bench ตัวนี้แหละค่ะ การที่นักเรียนได้มาอ่านคำศัพท์ด้านหลังตรงนี้ก่อนนะคะ จะทำให้นักเรียนเรียน ภาษาอังกฤษในบทที่สามได้สะดวกขึ้นง่ายขึ้น เพราะว่ารู้คำศัพท์ของบทที่สามแล้ว bench แปลว่าม้านั่งยาว คำที่หก B L A C K B O A R D blackboard กระดานดำ คำที่เจ็ด B O A T boat เรือ แปด C A P cap หมวกแก๊ป หมวกที่มันมีลิ้นยื่นมาด้านหน้าค่ะที่ไว้เอาบังแดดอะค่ะ ต่อไปคำที่เก้า C A R car รถยนต์ คำที่สิบ C O M B comb หวี C O M E come มา สิบสอง C O M P U T E R computer เครื่องคอมพิวเตอร์ C U M B O A R D cupboard cupboard แปลว่าตู้ D I C T I O N A R Y dictionary พจนานุกรม D O L L doll ตุ๊กตา D R U M drum กลอง F E N C E fence รั้ว F I S H B A L L fishball ลูกชิ้นปลา F L O W E R flower ดอกไม้ H E L P help ช่วย H E N hen แม่ไก่ H E R her ของเธอ H I S his ของเขา H O M E home บ้าน K N O W know รู้ L E A R N learn เรียนรู้ L O O K F O R look for มองหา M A R K E T market ตลาด M O R E more มากกว่า N E W Y E A R apostrophe S D A Y New Year's Day วันปีใหม่ New Year's Day วันปีใหม่นะคะ N O no ไม่ ไม่ใช่ ไม่มี ต่อไปคำที่ สามสิบสองนั่นนะคะ O U R our ของเรา P E N pen ปากกา P E N C I L pencil ดินสอ P R E S E N T present อะไรคะ present แปลว่าอะไรของขวัญนะคะ P U R S E purse กระเป๋าใส่เงินใบเล็กๆอ่าจำได้ไหมคะ เมื่อกี้คำว่า purse ที่เราใช้เรียนในรูปของประโยคเมื่อสักครู่ P U T put วาง S K A T E B O A R D skateboard skateboard S O C K sock ถุงเท้า S T U D Y study เรียนศึกเรียนศึกษา <laughs> คำอ่านก็เป็นภาษาอังกฤษหมดแล้วครูอ่า S T U D Y study เรียนหรือว่าศึกษานะคะ T A K E take นำไป T E S T test การทดสอบ อืม การทดสอบ มีต่อค่ะ มีต่ออีกนิดนึง สำหรับคำศัพท์ของบทที่สามนะคะ มีห้าสิบสามคำนะคะคำศัพท์บทที่สามมีห้าสิบสามคำตรงนี้เนาะ อ่า คำที่สี่สิบสามละ T H A N K Y O U thank you ขอบคุณ thank thank อ่า thank you thank you ขอบคุณเนาะ T H E I R their ของพวกเขา T H E N then แล้วจากนั้น T H E S E T H E S E these ใช้อ้างถึงกลุ่มคนหรือสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัว T H O S E those those นะคะ those these those เนาะใช้อ้างถึงกลุ่มคนหรือสิ่งของที่อยู่ไกลออกไป คำที่ สี่สิบแปด ค่ะ T I C K E T ticket ตั๋ว นะ T O to ไปยัง คำที่ ห้าสิบ T H H I R T T-shirt เสื้อยืดคอกลมแขนสั้น U S E use ใช้ W A L L E T wallet กระเป๋าใส่ธนบัตร คนละอย่างกับคำว่า purse นะ ถ้า purse เนี่ยเป็นกระเป๋าใส่เหรียญ แต่คำว่า wallet ตรงนี้จะเป็นกระเป๋าใส่ธนบัตรหรือกระเป๋าสตางค์นะคะ กระเป๋าสตางค์ของแม่หรือของพ่อเรานั่นแหละค่ะนะคะ ต่อไปคำสุดท้าย W H O S E whose ของใคร คำนี้แหละค่ะจะใช้ในประโยคคำถามของบทที่สาม คำว่า whose นี่แหละค่ะ ของใคร โอเคไหมคะนักเรียนค่ะครูอาจจะอ่านเร็วไปหน่อยเนาะ แต่ให้นักเรียนอ่านซ้ำเองเนาะ อ่านเองแล้วก็ดูคลิปนี้ซ้ำอีกสักรอบนะคะ ขอรับขออามานะจากนักเรียนให้นักเรียนสัญญาครูเนาะอ่านคนละสองรอบนะคะ พยายามทำให้ได้นะคะ แค่อ่านค่ะไม่ต้องอัดคลิปอะไรมาส่งครูนะคะ อัสสลามแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอจบคลิปการสอนแค่นี้ก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์